น้อยลงแล้วนะเนี่ย
อะ
น้อยลงแล้ว
ธรรมดากินเต็มโต๊ะกว่านี้อีก
โตกว่านี้อีก
โอ้โหนี่ครับ
ได้แล้วบางนี้เขาเดี๋ยวเผื่อจะเป็นห่วงลูกคอ
อันนี้เจอลุงหลากหลายอีกแล้วนะครับกินหลากหลาย โอ้โหขนมจีนมีขาไก่มีผัก อาหารเต็มโต๊ะเลยครับวันนี้โอ้โห ดูไม่มีที่วางเลย
น้อยลงแล้วนะ น้อยลงแล้วนะเนี่ย
อะ
น้อยลงแล้ว
ธรรมดากินเต็มโต๊ะกว่านี้อีก
โตกว่านี้อีก
โอ้โหนี่ครับ ตอนนี้อ้วนพีเลยนะครับแต่ก่อนนี้ผอมมากนะครับลุงกินหลากหลายตอนนี้โกนผมแล้วร่ำรวย ร่ำรวยนะครับในขนมจีนมีอะไรบ้างลุง
มีตั้งแต่ เชียงคง
โอ้โห
ข้างล่างนู้น
โอ้โห ลุงกินหลากหลายตอนนี้อ้วนขึ้นนะครับแต่ก่อนนี้ผอมใส่เสื้อขาวตอนนี้ใส่เสื้อชมพูแล้วครับ เริ่มจะเป็นสีแดงแล้วครับตอนนี้
ไม่รู้จักแน่ที่มากจริง
ตอนนี้ร่ำรวยนะครับกินดีอาหารเต็มโต๊ะนะครับล้นถ้วยล้นชามนะครับ อ่าโอ้โหในขนมจีนมีเส้นมีผัก